บอสแล้วหนูอาละวาดทำไม
พวกกูชอบทำไม
บอส
มึงทำไม
บอส
โถ่ไอ้สัตว์ทำในเหี้ยเอาใหญ่เย็ดแม่
บอส บอสบอส
ขึ้นรถเป็นเหี้ยอะไร
บอส
ปลดมือปลดมือกู
ไม่ปลด บอสปลดไม่ได้ บอสสู้เขา
ลุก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 
บอส บอส
ไปไปไปน้องอะคุยดีๆดิน้องเขาไม่ได้ทำอะไรน้องเลย
บอส บอสพูดดีๆ
เขาคุยดีๆแล้วเนี่ย
อืม
เราคุยดีๆน้องน้องมี
น้องน้องคุยไม่ดีกับเขาก่อนนะ
บอส
เจ้าหน้าที่
น้องมีอะไรอ่ะเดี๋ยวน้องขึ้นไปคุยกัน
อันนี้เจ้าหน้าที่บอสขึ้นไปก็หนูอาละวาดในบ้านอ่ะ หนูทำร้ายน้องทำไม
เดี๋ยวขึ้นไปคุยกันข้างบน
มาดิสัตว์
ไม่
เฮ้ย
น้องจะสู้ทำไม
มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ขึ้นไป
คนละทีไปดิสัตว์
ห้องห้องห้องนี้เป็นห้องนายบอสเนาะ
กิติพัฒน์
ครับลูกลูกชายเนาะตอนนี้ลูกชายโดนจับแล้วก็เมามีอาการมึนเมาเมายาเสพติดเนาะถูกถูกควบคุมตัวไว้ ไม่สามารถมาตรวจค้นได้วันนี้คุณแม่ มาเป็นผู้นำตรวจตรวจค้นเนาะเบื้องต้นของกลางนี้ก็น่าจะเป็นของน้องบอส
ค่ะเพราะเขาอยู่คนเดียว
เนาะเขาอยู่คนเดียวในบ้านหลังนี้
จะดูมันเสียบปลั๊กไว้ค่ะไฟโดนเป็นไฟ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไปเนาะไปแสดงให้น้อง คุณแม่เป็นพยานเนาะครับ
เอาไป
ดูตรวจค้นที่อื่นๆน่าจะน่าจะมีกัญชาอย่างเดียวเพราะว่ามีไม่มีตัวดูดกลิ่นอยู่ด้วยนะ
แจบ้าหรือเปล่า?